สวัสดีครับผมวันนี้พบกับหนุ่ยอีกแล้วนะฮะ วันนี้อาจารย์หนุ่ยจะพามาทำความสะอาดล้อสเก็ตบอร์ดกันนะฮะ เพราะว่าเราเล่นลุยฝุ่นเยอะแยะมากมายมีขี้ฝุ่นเต็มล้อนะฮะทำให้ฝืด เราก็จะมาล้างแบริ่งทำความสะอาดให้เหมือนใหม่กันอีกครั้งหนึ่งให้ลื่นอีกครั้งหนึ่งนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับว่าวิธีการทำความสะอาดทำยังไง Let's go นี่นะครับสามสิ่งนะครับมีผ้านะครับแล้วก็ ดับเบิลยู ดี แล้วก็น้ำมันเครื่องครับผม ผมไม่แนะนำนะฮะให้ใช้ ดับเบิลยู ดี อย่างเดียวที่ฉีดให้เพื่อให้มันลื่นขึ้นทันทีนะควรจะมีน้ำมันเครื่องด้วยนะฮะมันจะเยี่ยมมากเลย มันกู้สำหรับล้อนะฮะเพราะว่ามันทำให้ลื่นมากเยี่ยมเลยนะฮะ ทำไมมันต้องต้องใช้นะครับเพราะว่าด้วยล้อมันมีลูกปืนนะครับเป็นโลหะส่วนประกอบนะครับเราก็ต้องใช้น้ำมันเครื่องนะฮะที่มีสารปกป้องโลหะนะฮะใส่ลงไปในตัวแบริ่งทำให้มันลื่นยิ่งขึ้นอันนี้ผมทดลองมาเองนะฮะแล้วก็รู้สึกว่ามันลื่นจริงๆนะครับใช้นานด้วยนะครับเอาไปลองทำดูได้นะครับ ครับเดี๋ยวเราจะมาสอนวิธีการถอดทำความสะอาดแบริ่งกันเลยนะฮะ ไปดูกันเลยดีกว่าครับ เอาละครับสิ่งที่ต้องมีนะครับตัว T นะครับสำหรับถอดสเก็ตบอร์ดนะครับใครที่ไม่มีก็หาซื้อได้หรือว่าใช้ประแจเบอร์สิบสามก็ได้นะฮะ ค่อยๆหมุนออกมานะครับ ปึ๊บจะมีน็อตตัวหนึ่งเอามาแยกกันนะครับแล้วมันจะมีแหวนนะครับแหวนรองหนึ่งตัวอันนี้ก็ห้ามหายนะฮะ สำหรับรองแบริ่งไม่ให้ไปเสียดสีกับน็อต ตัวเมียนะฮะ เห็นไหมฮะเลอะเลยครับสกปรกมากโอ้โหดูสิคุณ ตายแล้ว นี่ประมาณน่าจะประมาณแค่สิบห้าวันนะฮะวิธีการถอดนะครับก็ใส่เข้าไปแค่ครึ่งเดียวนะครับล้อนะครับแล้วก็ บีออกข้างครับ การบีใช้แรงครับบึ้อ่าเห็นไหมง่ายๆเลย อ่ามันจะมีบูทอยู่ข้างในตัวหนึ่งนะครับสำหรับ กันแบริ่ง เลื่อนซ้ายเลื่อนขวานะครับนี่ฮะโอ้โหเห็นไหมฮะ เลอะมากสกปรกมาก อีกฝั่งหนึ่งครับเหมือนกันใส่ไปแค่ครึ่งเดียวแล้วก็ บริขึ้นปั๊บง่ายๆครับผมไม่ได้ยากมาก นี่ เห็นไหมครับโอ้โหดูเลอะไปหมดเลย โอเคเราก็ได้ใช้ทิชชู่มาแล้วนะครับเราก็เอาทิชชู่นะครับมาหนึ่งแผ่น เพื่อที่จะเอามาทำความสะอาดนะครับก่อนที่เราจะทำความสะอาดเจ้าตัวแบริ่งนั้น เราก็ควรที่จะ ปัดฝุ่นไปก่อนนะครับนี่เห็นไหมฝุ่นเยอะแยะมากมายเลย อ่าผ้ามาผ้าเก่าๆมาปัดฝุ่นออกไปก่อน ไปไป ฝุ่นก็มันเป็นทั้งฝุ่นทั้งดินนะครับที่มันกระเด็นเข้ามา เพราะว่าบางสถานที่ก็จะมีดินเยอะอย่างเงี้ยเราก็ต้องปัดทำความสะอาดไปก่อนนี่ ปัดมันให้หมด นี่ ครับผม สะอาดสวยงามก็เตรียมตัวทำความสะอาดได้เลยอีกหนึ่งสิ่งครับ นี่ครับสิ่งต้องมีครับ คัสเตอร์ นะครับคัสเตอร์ นะฮะเราก็จะเปิดฝาออกนะครับค่อยๆแงะนะฮะสอดคัสเตอร์ปลายแหลมๆนะครับเข้าไปที่ร่องนะครับแล้วก็ดันขึ้นมาเบาๆนะครับอย่าให้ฝามันงอนะฮะอ่าหลุดมาแล้วครับง่ายๆครับไม่ยากเห็นไหม ฝามันก็มีสองด้านนะครับ ด้านหนึ่งก็เป็นแบบโลหะ อีกด้านหนึ่งก็เป็นแบบโลโก้ เพื่อที่จะซีลลงไปกันฝุ่นเข้านะครับ เพราะว่าด้านนี้เราต้องหันออก นอกล้อเนาะ นี่แหละ ตรงนี้แหละ เราทำความสะอาดมันที่มันอยู่ข้างในสะสมพวกขี้ดิน อ่า เราก็ใช้ ดับเบิล เด นะครับ ฉีดมันนะครับ เพื่อให้มัน น้ำยาเข้าไปกัดนะครับ กับ ตัวสิ่งสกปรกออกมานะครับ แล้วก็ทำความสะอาดได้ง่ายมากยิ่งขึ้น อ่ะ หลังจากฉีดเสร็จแล้วเราก็พักเอาไว้ก่อนนะครับ แล้วก็กลับไปทำอีกหนึ่งตัวนะครับ ฉีดทิ้งเอาไว้ครับ แล้วก็ค่อยๆแงะอีกหนึ่งตัวออกมา เหมือนเดิมครับ ค่อยๆแงะ เอามือรองประคองไว้ฮะ นี่ก็จะเปิดฝาได้ง่ายขึ้น แล้วก็เอาวางเอาไว้ แล้วก็นี่ฮะ เหมือนเดิมครับ ฉีดตรงด้านที่เปิดออกมา อัดเข้าไปเลย ตรงนี้เลย ฉีดเข้าไปให้หมด ให้ทั่ว อ่า แล้วก็ทิ้งเอาไว้ เยี่ยม <laughs> หลังจากนั้นครับ เราก็ค่อยๆปั่น ปั่น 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 หลังจากฉีดน้ำยาไปแล้วก็ปั่นแล้วเคาะ เคาะให้ขี้ดินหรือว่าเศษ ผงที่มันติดอยู่หลอกออกมา ให้มันออกมาให้หมดอะ you know นั่นแหละ แล้วค่อยๆปั่นไป ปั่นไปเรื่อยๆ จนรู้สึกว่า เฮ้ย มันเริ่มดีขึ้น เฮ้ย มันเริ่มดีขึ้นว่ะ ความรู้สึกมันเริ่มดีขึ้นเว้ย นั่นแหละ คือ สิ่งพวกนั้นออกไปแล้ว ถ้าไม่ดีก็ฉีดเพิ่มมาอีก อัดเข้าไปอีก อัดเข้าไปเยอะๆ เยอะๆ นั่นแหละ แล้วก็ปั่นดูปุ๊บปุ๊บ เฮ้ย โอเค มันดีขึ้น ก็ใช้ได้แล้ว เป็นอันใช้ได้ เราก็ทำการเช็ดทำความสะอาดนะครับ ตัวที่เราฉีดน้ำยาลงไปแล้ว เช็ดให้แห้งเลยนะครับ อ่า ให้เกลี้ยง แล้วก็มาดูว่า เป็นยังไงบ้างนะครับ เป็นไง ดำปีหมีควายครับผม เนี่ย แล้วก็เช็ดที่เหลือด้วยครับ ข้างใน ปั่นเข้าไป เราดูซิให้มันออกมาไหม กับพวกคราบดำๆนะครับ ค่อยๆทำครับ ไม่ต้องรีบนะฮะ ค่อยๆใช้เวลาว่างๆทำไป นี่ครับ โอ้โห ดำปีหมีควายอีกแล้ว อ่ะ ด้านหนึ่งครับ เช็ดให้หมดครับ นี่เช็ดให้แห้งนะครับ นะทำให้แบริ่งเรากลับมาเหมือนใหม่อีกครั้งหนึ่งครับ อาจจะไม่ใหม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ก็ดีกว่าเดิม หรือว่าดีกว่าเดิม แน่ นะครับ เยี่ยม เสร็จปุ๊บหลังจากนั้นเราก็ทำความสะอาดฝาด้วยนะครับ ฝาปิดที่เป็นซีลนะฮะ ตัวยานะครับ ค่อยๆถูนะครับ หลังจากทำความสะอาดเสร็จแล้วนะครับ เราก็เอาตัวด้านนี้ฮะที่เป็นโลหะนะครับ ด้านที่ ดำๆนะครับ สนิทนะฮะ หงายขึ้นนะครับ แล้วด้านที่เป็นโลหะกดลงไปนะครับ เนี่ยวางเบาๆ กดลงไป ฮะ ง่ายๆครับ ปุ๊บ เห็นไหมครับ ก็กลับมา ดูดีเหมือนเดิมนี่ฮะ อีกฝั่งนึงเหมือนกัน เอาด้านที่เป็นสีสีโลหะนะครับ วางทับลงไปนะครับ นะ มันจะเป็นยางนะครับ ตัวนี้มันจะเป็นแผ่นอลูมิเนียมแล้วก็ยางหุ้มนะฮะ เห็นไหมครับ เรียบร้อย หลังจากนั้นเราก็เตรียมตัว เอาน้ำมันเครื่องนะครับมานะครับ แล้วก็หลอดนะครับ ลงไป จะเอาหลอดเนี่ยนะฮะ จุ่มเข้าไปในน้ำมันเครื่องนะครับ แบบน้อยๆนะครับ ไม่ต้องใช้เยอะ จุ่มไปนิดเดียว จุ่มให้เป็นแบบแค่มีน้ำให้ให้ตัว น้ำมันเครื่องครับติดขึ้นมาในหลอดเป็นหยดๆนะครับค่อยๆหยดลงไปเราไม่จำเป็นต้องใส่เยอะครับใส่แค่สองหยดก็พอนะครับ แค่นั้นเอง แล้วก็หยดให้ทั่วๆนะครับแล้วก็หยดอีกอันหนึ่งให้ทั่วๆเลยนะครับประมาณ สองสาม หยดอะไรครับหยดไปให้มันรู้สึกว่าเข้าไปแล้วนะครับ ก็ประมาณนั้น หลังจากทิ้งไว้เรียบร้อยนะครับแล้วก็ให้มันซึมเข้าไปเสร็จปุ๊บเราก็ นำมันมาลองเทสดูนะครับปั่นดูว่าค่อนข้างจะลื่นไหมอ๋อลื่นใช้ได้เยี่ยมเลยนะครับถือว่าผ่านนะครับสำหรับการหยอดน้ำมันลงไป แค่นั้นเองครับง่ายๆนะฮะไม่ยากมากนะครับ อ่ะหลังจากทำความสะอาดแบริ่งเสร็จแล้วก็มาทำความสะอาดล้อต่อนะครับในเบ้าของล้อนะครับอาจจะมีเศษฝุ่นนะครับเราต้องเช็ด ทำความสะอาดให้เกลี้ยงนะฮะอย่าให้มีเศษฝุ่น เหลืออยู่นะฮะก็เท่าที่ทำได้ครับ เช็ดไปเช็ดไปให้มันเกลี้ยงนะครับ หลังจากทำความสะอาดทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยนะครับแล้วก็เอาแบริ่งนะครับนำขึ้นมานะฮะเอาด้านที่มีพลาสติกนะครับที่ปิดสนิทนะครับคว่ำลงนะครับนี่เทคนิคของผมนะครับใส่ลงไปอย่างนี้นะครับ แล้วก็นำล้อนะครับที่ทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะครับ กดลงไปนะครับข้างในนะครับเอ๊ะผมใส่ผิดด้านเออด้านนี้ดีกว่า ล้อผมนะครับจะเอาด้านนี้นำนะฮะออกมาข้างนอกครับกดลงไปครับปึ๊บเออกดยากเย็นวะเอ้ย อึ๊บค่อยๆหมุนเออเอ๊ยยังดุ้งอยู่แสดงว่าด้านนี้ไม่ตรงกดไปอีกโอเคตรงแล้วครับ แต่นั้นแล้วก็ดึงออกมานะฮะเห็นไหมฮะ เข้าสนิทนะครับวางไว้แล้วก็เอาแบริ่งอีกตัวนึงนะครับ ด้านที่เป็นยางนะครับคว่ำลงนะฮะเหมือนเดิมฟับลงไปเสร็จปุ๊บ ก็จะมีบูสต์นะฮะเอาบูสต์แค่บูสต์แค่ เข้าไปนะครับ เสร็จปุ๊บนี่เอาล้อนะครับด้านที่โบ ด้านที่โบนะฮะ ยัดเข้าไป ปุ๊บกด ฟึบนั่นนะครับแค่นี้เองนะฮะเรียบร้อยดูนะฮะ เข้าไปอย่างลึกนะฮะก็จะเหลือน็อตออกมานะครับแค่นี้ สิ่งที่ขาดไม่ได้นะครับก็คือแหวนนะฮะ แหวนกันแบริ่งขูดกับหัวน็อตนะครับใส่เป็นรองอ่ะสำหรับเอาไว้รองนะฮะลงไปแล้วก็นำน็อตนะฮะตัวเมียหมุนเข้าไป หมุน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 ไปให้สุกตึกรู้สึกว่า ตึงมือแล้วแล้วก็นำ ตัวทีนะครับมาขายต่อนะครับปึ๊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 บนี่แล้วก็ดูว่าเอ๊ะได้ไหม ขยับหน่อยเออนี่ยังหลวม แบบนี้ ไม่ได้นะฮะเอาลงไปนิดนึงนะฮะ ให้มันให้มันขยับได้แค่ติดเดียวพอ อ่าแบบนี้ถือว่าโอเคครับผมผ่านครับเฉียบ เป็นที่เรียบร้อยนะครับกับการล้างแบริ่งทำให้แบริ่งกลับมาลื่นขึ้นนะฮะ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมฝากกด subscribe กดติดตามด้วยนะครับวันนี้ขอไปเล่นสเก็ตก่อนนะจ๊ะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า bye bye รักทุกคนนะจ๊ะจุ๊บจุ๊บ ว้าว